ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายวินัย อินเลิศ รหัสพระอริยะคือ 660343 ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มฝึกพระโสดาบัน ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายน 2565 โดยการแนะนำของร้อยโทประการคนเที่ยงครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่ม โดยไม่ได้ส่งข้อความใดๆเข้าในกลุ่มเลย เพราะกลัวจะผิดกฎแล้วจะโดนเชิญออกจากกลุ่มครับ เพราะไม่มีความรู้ด้านนี้มากนัก จนมาถึงเดือนมกราคมปี 2565 ก็ได้เข้ากลุ่มฝึกพระโสดาบัน โดยอยู่ห้อง 287 โดยครูผู้สอนคือครูชนธิดา เข้ามาฝึกวันแรกๆ ครูก็บอกว่าให้จับภาพพระ ผมก็คิดในใจว่า ฝึกจับภาพพระนี่มันเป็นแบบไหนเนาะ เพราะว่าไม่เคย ฝึกจากที่ไหนมาก่อนเลย ผมก็เลยลอง ทำตามที่ครูบอกดูครับ คือช่วงแรกๆ ก็ดูรูปพระ ที่เรา บันทึกไว้ในโทรศัพท์ก่อนครับ ช่วงแรกๆก็ดูได้ครับ แต่ดูไปดูมาตาลาย เราจะทำยังไงดี ก็เลยเอารูปพระที่เราจะจับภาพพระนะครับ ไปปริ้นออกมา ก็เลย ดูภาพพระที่เราปริ้นมานะครับ ดูบ้าง หลับตา นึกดูบ้าง ทำไปเรื่อยๆครับ ช่วงแรกๆอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ ผมก็ใช้เวลานานมากกว่าจะจำ ภาพพระ ไว้ในใจได้ครับ ช่วงแรกๆก็ส่งการบ้านให้ครูทุกวัน คุณครูก็ช่วยแนะนำครับ ว่า ต้องทำแบบนี้นะ ถวายบุญ ขอพร แล้วก็แผ่เมตตานะ จับภาพพระให้ได้ตลอด ก็ฝึกฝนตามที่คุณครูบอกนะครับ ฝึกฝนไปเรื่อยๆ บางทีก็ กว่าจะได้แบบนี้นี่ ผมก็ฝึกใช้เวลานานมากครับ บางทีก็เผลอเลอไปบ้างครับ ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องจับภาพพระอยู่ บางทีคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง ก็ลืมการจับภาพพระไปเลย จนคุณครูบอกว่าการที่จะจับภาพพระเนี่ย เราต้องมีภาพพระอยู่ในใจตลอดเวลา แล้วเราก็จะจับภาพพระได้เอง มัน มัน ถวายบุญ แผ่เมตตา มันถวายบุญ แล้วก็ขอพร และก็แผ่เมตตาเยอะๆครับ พยายามจับภาพพระให้ได้ตลอด เผลอเลอไปบ้าง นึกไปบ้าง ก็พยายาม ตั้งจิตตั้งใจเอาใหม่อีกรอบครับ จนมาถึงก่อนที่จะถึงวันเข้าได้เข้าถึงเนี่ย ผมก็รู้สึกอาการแปลกๆวันนี้เอ๊ะ ทำไมวันนี้มีการขนลุกทั้งตัวบ่อยๆครับ ก็ ไม่ได้เอะใจอะไร จนคุณครูไลน์มาบอกว่า วันเสาร์เนี้ยให้เข้าไปรับพรพระจากองค์หลวงพ่อกับท่านอาจารย์ด็อกเลิศด้วยนะ พอเข้าไปดู อ้าว เราทำได้แล้วล่ะครับ ต้องขอบคุณคุณครูชนธิดามากครับ ที่คอยช่วยสั่งสอน ช่วยแนะนำให้เข้าได้เข้าถึงในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สาธุครับ